สวัสดีค่ะ ครัว NALOW อาหารบ้านอ้อย ครัวบ้านอ้อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเส้นก๋วยจั๊บสดกันนะคะ พอดีอ้อยนึกอยากกินก๋วยจั๊บมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยไปหาเส้นก๋วยจั๊บที่ตลาด Asian Market ก็หาไม่ได้นะคะ เราก็ไม่อยากสั่งทางออนไลน์นะคะ ก็เลยจัดการทำเองซะเลยก็เลยจะคิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยทำคลิปสั้นๆ แบบง่ายๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครสนใจอยากทำเองนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณทำหนาทำบางนะคะ อ้อยทำค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ แบบเคี้ยวเส้นแล้วมันหนึบๆอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ถ้าจะทำออกมาเส้นบางๆ ก็จะได้ตัวขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือตัวบางๆนะ อ้อยลองทำให้ดูนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ แต่ใช้เวลาอบก็น้อยนะคะ แต่ตัวใหญ่นี่ก็ใช้เวลาอบก็ไม่เกิน2นาทีค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า1ครึ่งถ้วยตวงบวกกับอีก1 เศษ 3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็แป้งมันครึ่งถ้วยตวงนะคะ แป้งเท้ายายม่อม1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัวแป้งเท้าเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งของเรามันออกตัวมันจะเงานะคะ แล้วก็จะหนึบนิดๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชานะคะ น้ำอีก1ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ออกค่อนข้างเย็นนิดนึงนะคะ หรือว่าอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะเรามาผสมทำการผสมกันค่ะ หาถ้วยมานะคะ หาอ่างมานะคะ เทแป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนเลยนะคะ เราจะทำการเทส่วนผสมทั้งสองทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แป้งมันตามมานะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเท้านะคะตัวนี้ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือจ้า แล้วก็ตัวหลุมนิดนึงนะคะ คนแป้งให้เข้าทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยๆเทน้ำใส่ไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเขานะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่ไปทีเดียวนะคะ ใส่ไปทีละหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ หรือใครจะใช้มือลงไปเลยก็ได้นะคะ ใช้มือคนก็ได้ค่ะ ใช้มือนวดไปเลยก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อให้แป้งเขาแตกกันนะคะ ไม่จับเป็นก้อนนะคะ เพราะถ้าใส่ไปทีเดียวเราอาจจะมองไม่เห็นว่าแป้งตรงไหนมันเป็นก้อนหรือไม่เป็นก้อนนะคะ ตัวนี้มันจะเข้ากันเนื้อเข้าเนื้อเข้าน้ำดีค่ะ เหมือนกับเป็นการนวดไปในตัวนะคะ เพิ่มความหนึบให้กับตัวแป้งอะค่ะ เหมือนกับเรานวดเหมือนกับทำอะไรนะขนมชั้นนะคะ นี่นะก็เติมส่วนที่เหลือลงไปนะเติมประมาณสัก3รอบอะค่ะ น้ำที่เรามีนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ใครจะทำแบบนึ่งก็ได้หรือจะเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะอ้อยชอบเข้าไมโครเวฟค่ะมันง่ายดีเร็วทันใจอ้อยค่ะ นึ่งไม่ต้องมานั่งไหล ไม่ต้องมานั่งล้างหม้อถึงนะคะไม่ต้องนั่งหม้อนึ่งนะคะ สะดวกเรา เอาที่สะดวกเราอะค่ะ อันสุดท้ายใส่ให้หมดเลย นะคะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ผสมดูว่ามันไม่มีตัวแป้งหรือว่าอะไรเป็นก้อนๆแล้วนะคะเพื่อความแน่ใจนะคะเราทำการกรองด้วยตะแกรงนะคะด้วยกระชอนนะคะตาถี่นิดนึงนะคะ เทผ่านกระชอนลงไปเลยค่ะ เพื่อความละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ ก็จะมี ยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ เอาออกมาให้หมด อย่างนี้เราก็ ขยี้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 ค่ะนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้เนื้อแป้งที่เนียนนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็เตรียมจานค่ะ แล้วเราก็มาทำการทำเส้นกันนะคะ เอาน้ำมันนะคะทาที่ตัวแป้ง ตัวจานก่อนนะคะ สิ่งก็คือไม้พายนะคะประมาณนี้นะคะแปรงนะคะแปรงสำหรับจุ่มน้ำมันนะคะถ้าใครไม่มีแปรงใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะและตัวนี้อ้อจะเป็นตัวพายนะคะสำหรับซอสด้านข้างๆนะคะสำหรับจะก่อนจะม้วนนะคะโอเคค่ะเรามาดูทีละขั้นเนาะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันค่ะนี่ค่ะ แล้วทุกครั้งก่อนที่จะเอาแป้งใส่จานนะคะต้องคนนะคะเพราะแป้งมันจะนอนก้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อให้เขาไม่นอนก้นนะคะ ตักมา อ้อยชอบหนานะคะใครชอบบางก็ใส่บางกว่านี้ได้นะคะ แตะนะคะตัวที่เป็นฟองอากาศก็แตะออกนะคะเขาจะได้ไม่เป็นร่องเป็นรูนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจับเข้าไมโครเวฟไปพร้อมๆกันค่ะ ความร้อนของ ไมโครเวฟก็เอาแบบร้อนสุดเลยนะคะ ร้อนสุดของไมโครเวฟของคุณนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาที่1 นาทีกับ30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เกาใจจะหมดเวลานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ
And you can see it's lining up. So this free travel break.
ค่ะหน้าตาแป้งของเรานะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ
It's a no-brainer, guys. You know what I mean? Like the performance that this Dex shoe,
นี่ค่ะแป้งเขาใส่นะคะ ถ้าบางคนทำแล้วตรงกลางเนี่ยมันจะออกขุ่นๆนะคะ
and I'm talking
แสดงว่าแป้งยังไม่สุกนะคะ
Dex shoe offerings on the website right now.
คุณต้องเอาเข้าไปอบอีกนะ คะเข้าไปในไมโครเวฟอีกนะคะ ยัง
And what I'm offering that with is because, like I said before, it's very easy to just
เพิ่มสัก 10 วิหรือ 30 วิอะไร ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือเขาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
blow through that.
วิธีการ ม้วนนะคะ
All right, very, very easy. Once we change, I do this yesterday, I didn't shoot this video yesterday when I
ออยก็จะเอา น้ำมันนะคะ ทาด้านบนก่อนนะคะ
got Okay, so
เพื่อ
this is a dot connector.
ไม่เขาแห้งนะคะ
See the little dot mark on there?
นี่ค่ะ
Can you see that
นะคะ
right there?
ทาให้ทั่วเลยนะคะ
There's a dot,
แล้วหลังจาก นั้นคุณก็หาพายนะ
and I have
คะ
that shows you the two different types of connectors. And if you look at them from the back, they're very, very different angles.
ใส่น้ำมันนิดนึงนะ คะ นี่ค่ะ จุ่มน้ำมันนิดนึงนะ คะ ตรงข้างๆก่อนค่ะนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้ลอกออกง่ายๆนะคะ
Maybe I
นี่ค่ะ
put one underneath the other so you can see the difference in the angle
นะคะทำให้ทั่วแผ่นจานเลยค่ะ หลังจากนั้นเสร็จนะคะ
is very, very,
คุณก็หา
very.
มีดหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่ สามารถตัดได้นะคะ
I think components expertise.
ก็จะแบ่งสีนะคะ
So if I set this here
ถ้าใครชอบเส้นยาวกว่านี้ก็แบ่ง
full screen and show you what's going on,
ครึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าใครชอบเส้นหนาๆก็ไม่ต้อง แบ่งก็ได้ค่ะ
that the angles and how they work, the way they work,
จับ ม้วนได้เลย นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
when this trigger bar comes and hits that
นะคะ หลังจากนั้นเสร็จ เราก็ต้องดึงเขาออกมานะคะ
angle,
แล้วก็กลับ ด้านนะคะ
basically, let's just say it this because it's easier to draw.
ด้านที่กลับเนี่ย เราจะไม่ทาน้ำมันนะ
It goes down very in an obtuse way.
คะ เราก็เตรียม ม้วนเลยค่ะ
So it hits it and there's no, that's why you don't hit it in a wall, because it's very straight.
แต่ตอน นี้ระวังมือหน่อยนึงคะเพราะว่าเขาร้อน มากเลยนะคะ
You know, it's called an obtuse angle.
นี่ค่ะ
So it hits it and it goes like that.
จับม้วน ค่ะ
You don't have much resistance.
ร้อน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 นะ คะ
But this one, because of the way it's angled,
อู้ นี่ ระวังนิ้วหน่อยนึงนะคะ
when the bar comes back and hits that, you can see it has a hard stop.
เพราะว่าจะ ร้อนมากพอ สมควรค่ะ นี่ค่ะจะได้มาแล้วนะ คะ
So it's hitting that right there, and then it has to drive it down quickly.
ตัวก๋วย จั๊บนะคะเส้นสด นะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ยต่อไปเลยนะคะทำ
But
ต่อๆกันไปค่ะ
it's more of an acute angle, so basically it's giving you that resistance that you need.
กลับ ด้านนะคะ ถ้า เกิดใช้นิ้วไม่ได้ใช้ตัวพาย
So most of us, a lot of guys do like 25 triggers.
เมื่อกี้ช่ วย พยุงไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามัน
A lot of shooters out there,
ร้อนอยู่พอสมควรค่ะ
me, Wick,
นี่ค่ะ
we've all cut our
ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะคะ
3. You know what I mean? We're used to the wall
นี่ค่ะตัวที่สองนะคะ
snaps, very two-stagey. That's why people love the Gen 5 triggers I do, because I don't use that softer connector.
ตัวที่สาม
I use the harsher 5.5 connector.
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
6 degrees difference.
หวังว่าคลิป นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
So
ยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์
that trigger
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
basically is going to be,
เนี่ยค่ะ วิธีทำเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เส้นสดนะ
it's going to be the same exact, you know, the same exact,
คะ เดี๋ยวอ้อยจะเอาเป็นแบบ
going to be the same exact,
ทำเป็นจัดก๋วยจั๊บมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าหน้าตาเป็นประมาณไหนนะคะ
got a little bit more free travel, but once again, in a combat weapon,
เพราะว่า กำลังต้มเครื่อง ก๋วยจั๊บไว้แล้วนะคะกว่าจะได้กิน
you almost you can see, look,
เมนูนี้ต้มตุน
I'm not blowing through this.
หมูมา 1 วัน
I'm using this, and I'm not actually
แล้วมาทำเส้นอีก 1 วัน เป็น 2 วันกว่า
I go right through it.
ถึงจะได้ก๋วยจั๊บมา1ชาม <laughs> นะคะ ความอยากนะคะ อยู่ต่างแดนไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
And then from there,
บ้านเราก็จะ ง่ายหน่อยนะคะ ไปหากิน ตามท้องตลาดได้เลยนะคะ
Same thing button moves, that is super
นี่ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บเสร็จแล้วค่ะ
literally.
เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก๋วยจั๊บของเราสำเร็จแล้วนะคะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ แค่จะใส่ถ้วยไว้เตรียมจะอร่อยแล้วนะคะ ก็จะมีเลือดหมูหนังหมู หมูกรอบนะคะ เต้าหู้นะคะ ไข่นะคะ แล้วก็เส้นสดที่เราทำเองเมื่อกี้นะคะ นี่ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ กว่าจะได้กินชามนี้ปาเข้าไป2 วันค่ะ <laughs> โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า